สวัสดีครับ พบกับจันโอ storv ช่องจันโอ storv ครับ วันนี้ไลฟ์สดพระ ที่ตลาดนัดเขาแก้วครับ วันนี้ สมเด็จ ฮัลโหล ที่ตลาดนัดพระ วัดเขาแก้วครับ เฮ้ย ตลาดนัดวัดเขาแก้ววันเสาร์ครับ มีพระเยอะแยะครับ ใครต้องการสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมครับ ที่ตลาดนัดพระ วัดเขาแก้ววันเสาร์ครับอำเภอเมืองลพบุรี ไลฟ์สดได้นะ
แกจะมาไล่ทำไมเนี่ยกัน
เอ้าผมก็ไลฟ์เล่นผมดิ
เดี๋ยวเขาก็เห็นหน้าเห็นตาหมดว่าคนนั้นคนนี้
เอ้าเห็นเห็นได้ไง
ไม่เห็นหน้าแกห้ามมาถ่ายหน้าข้านะ
มีแชมป์เซียนกันเทพเป็นผู้ดำเนินการอยู่
เออ ที่วัดเขาแก้วมีผู้จัดการคือเซียนแชมป์คันเทพ
เซียนแชมป์
แชมป์คันเทพครับ เป็นผู้ดูแล ไม่ไม่ต้อง <laughs> มีสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหม ตลาดนัดวัดเขาแก้ว อันนี้แพงไป
เราซื้อได้เท่าไหร่นะ
ไม่ไม่ซื้อไม่ซื้อ
ต่อมาดิ
ไม่ซื้อผมไม่ซื้อ
กลิ่นหอมติดมือเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใบเตยอ่ะเนี่ยไปถ่ายที่แผงของนุ่นพระบ้านเต็มเลยไปดูเลย
เออเออ
ไปเลยไปถ่ายที่แผงของนุ่น
อ๋อ วัดช่องลม หลวงปู่แก้ววัดช่องลม
ถ่ายถ่ายลง YouTube ให้หน่อยว่า
ไปดีอย่างนั้นแหละ นัดวันเสาร์
จะไปถ่ายแรงผมเลย
โอ้ยผมไม่ได้ไปขายหรอกค่ะ <laughs> เผื่อจะมีลูกค้ามาเยอะๆ อันนี้ ของไอ้หลามโคกตูม โอ้โห นี่เสียหลามโคกตูม พี่เบนสุโขทัย
แกห้ามมาถ่ายหน้าข้าล่ะ ปรับแกเลยนะ
เบนสุโขทัยครับ โอ้โห เยอะหมด วัดระฆังบางขุนพรหม ที่ผ่านแล้วเกิดถ้าเขาดูแล้วเขา โพสต์นี้มีคนดูถึงสามร้อยคนเพจ มีคนดูถึงสามร้อยคนแล้วมึงเอ้ยเป๊ะแต่เลย
แกตัดต่อยอย่างนี้นะหรือลงแม่งอย่างเงี้ยเลย
ลงงี้เลย
แกไปถ่ายร้านตะต่อยอย่างนี้นะแกโดน
ไลฟ์สดแล้วปะเนี่ย
โดนนะดิ
ทีแรก
จะผายเกิดถ้าลงไปพวกมา เต็มหมดทำไงวะเนี่ยแผงพระ เนี่ยวัดระฆังบางขุนพรหมแท้ๆเพียบเลย นี่หม้อเก่า หม้อเขาเรียกว่า
โพสขายเลยอาจารย์
หม้อนางนาคเก่า ผมก็ทำผมเล่นไปแล้วพี่เป่า นี่พระกล่องก็มี ถ้าคนดูบอกเท่าไหร่ตายหาหรือว่าให้กู เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเอง อยู่กับร้านพี่เป้าอัน <laughs> ทำเป็นเล่นไป
โพสของเนี่ยของเนี่ย
เนี่ย เนี่ย ฮะ <laughs> เอาละวะ ไอ้ ไอ้ยา เกิดถ้าโพสไปคนดูเยอะมาเต็มทำไงวะเนี่ย ไปหาพระไหนเขาเนี่ย <laughs> คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ